สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ PEECHOM Channel วันนี้พี่ชมจะพาทุกคนไปลบไฟล์แคชไฟล์ขยะจากแอปพลิเคชัน weibo เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์ของเรากันค่ะ ค่ะ การที่เราเล่นแอปพลิเคชัน weibo นะคะ การที่เราเล่นเล่นตลอดเวลาแล้วก็จะมีทั้ง โพสต์ข้อความ โพสต์รูป โพสต์โพสต์คลิปต่างๆนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมีไฟล์ขยะ ไฟล์ขยะที่มากับตัวหนังสือมากับรูปภาพมากับเสียงต่างๆ ที่เราโพสต์ในใน weibo นะคะ มันจะมีไฟล์แคชไฟล์ขยะตกค้างอยู่ในแอปพลิเคชัน weibo ถ้าเราเล่นอย่างเดียวแล้วเราไม่ลบไฟล์แคชไฟล์ขยะพวกนี้ มันก็จะทำให้ weibo ของเรานะคะ เป็นไฟล์ที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่ามันมีไฟล์ขยะอยู่ในนั้นนะคะทำให้กินพื้นที่เครื่องของเรามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่ชมจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าอตอนแรกแอปพลิเคชัน weibo ของเราตอนที่เรายังไม่ลบไฟล์ขยะไฟล์แคชเนี่ยนะคะมันอยู่ที่กี่ เอ็ม บี นะคะ ไฟล์ของ weibo นะคะอยู่ที่กี่ เอ็ม บี แล้วเดี๋ยวพี่ชมจะพาทุกคนไปลบไฟล์แคชในแอปพลิเคชัน weibo แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาลบไฟล์แคชแล้ว ไฟล์ของตัวแอปพลิเคชัน weibo ที่อยู่ในเครื่องเรา มันลดลงไปหรือไม่ หรือว่ามันยังไฟล์ยังใหญ่เท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ เข้าไปดูในตัวแอปพลิเคชัน ในการตั้งค่าในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ ว่าตอนนี้ไฟล์ของแอปพลิเคชัน weibo อยู่ที่กี่ เอ็ม บี นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ กดเข้าไปที่การตั้งค่าของเราเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วก็กดไปที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ พอเรากดเข้ามาแล้ว เราก็เลื่อนหาเลยค่ะ เลื่อนหาแอปพลิเคชัน weibo นะคะ นี่นะคะ ลองเลื่อนหาดู และนี่นะคะ นี่นี่คือไฟล์ของ weibo นะคะ ของแอป weibo ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม บี นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าเวลาเราลบไฟล์แคชในแอปพลิเคชัน weibo ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูที่แอป weibo ในเครื่องของเรานะคะว่าไฟล์มันเล็กลงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปลบไฟล์แคชในตัวแอปพลิเคชัน weibo เราก็กดเข้าไปที่แอป weibo ของเราเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาในแอป weibo ของเราแล้วนะคะ กดเข้ามาแล้วก็กดไปที่คำว่ามีตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นรูปคนขวามือด้านล่างนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้ามาก็จะมาเจอหน้าไทม์ไลน์ของ Weibo ของเรานะคะ เสร็จแล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงรูปฟันเฟืองขวามือด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปดูเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ ก็เลื่อนขึ้นนะคะ เพื่อมาดูด้านล่าง ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีคำว่า clear cache นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ นี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่ตกค้างอยู่ในแอปพลิเคชัน Weibo ของเรานะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือของพี่ชมไฟล์ cache จะยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าพี่ชมลบทิ้งทุกวันนะคะ แล้วทุกคนลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราเล่นอย่างเดียว ตั้งแต่เราเปิดแอปพลิเคชัน Weibo มา ถ้าเราเล่นอย่างเดียว เราไม่ได้ลบไฟล์ cache ไฟล์ขยะตกค้างเลย มันจะเยอะแค่ไหนนี่นะคะ ตอนแรกของพี่ชมมาถึงมาถึงขีดนี้เลยนะคะ ไฟล์ cache เข้ามาเข้ามาตอนแรกตกใจเหมือนกันนะคะ ไฟล์ cache ค่อนข้างเยอะมาถึงขีดนี้เลย เพราะช่วงหลังๆพี่ชมไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้ามาโพสต์ไม่ค่อยได้เข้ามาอัปเดตอะไรเท่าไหร่ ไฟล์ cache ก็เลยขึ้นไม่เยอะนะคะ จริงๆก็เพิ่งลบไปเมื่อวานเองนะคะ แล้วถ้าคิดดูว่าถ้าถ้าบางคนที่ตั้งแต่เปิดมาแล้วเล่นอย่างเดียวไม่เคยลบเลย คิดดูว่าไฟล์ cache มันจะเยอะแค่ไหน และมันจะทำให้ไฟล์ cache ตกค้าง แล้วก็ทำให้ไฟล์ของตัวแอปพลิเคชัน Weibo ของเรา มันใหญ่ขึ้นแค่ไหน และมันกินพื้นที่เครื่องของเรามากแค่ไหน ทุกคนคิดดูนะคะ ถ้าเราไม่ลบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้ามาลบเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ไฟล์ cache ของของพี่ชมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสอง เอ็ม บี นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราจะลบนี่นะคะ ถ้าเราจะลบเราก็กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงคำว่า clear ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ไฟล์ cache ที่ที่มีตกค้างอยู่ในแอป Weibo ของพี่ชมตอนนี้เท่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะลบก็คือกดไปที่คำว่า clear ตรงนี้ค่ะ กดไปเลยนะคะ นี่นะคะ พอเรากดเห็นไหมคะ ไฟล์ cache ตรงนี้ก็เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ เค บี แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการลบไฟล์ cache ที่ตกค้างอยู่ในแอปพลิเคชัน Weibo ของเราออกไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปดูที่ตัวการตั้งค่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่แอป Weibo ของเราว่าไฟล์มันเล็กลงไหมนะคะ มันมันลดลงไหม หรือว่ามันยังเท่าเดิม เวลาที่เราลบไฟล์ cache ในตัวของแอปพลิเคชัน Weibo ไปแล้วนะคะ ตามพี่ชมไปดูกันค่ะ และนี่นะคะ เราเข้าไปดูที่การตั้งค่าเลยค่ะ กดไปที่การตั้งค่า แล้วก็กดไปที่แอปพลิเคชันนะคะ ตรงนี้นะคะ แอปพลิเคชัน กดไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกหา Weibo เลยนะคะ ดู Weibo นะคะ และนี่นะคะ เห็นไหมคะ แอปพลิเคชัน Weibo ของเราที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ ตอนแรกที่เรามาดูก็คือตรงนี้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ็ม บี ใช่ไหมคะ ตอนนี้เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เอ็ม บี แล้วนะคะ หลังจากที่เราลบไฟล์ cache ไฟล์ขยะในตัวแอปพลิเคชัน Weibo ไปแล้วนะคะ ก็คือลดลงไป สอง เอ็ม บี นะคะ ที่ลดน้อยก็เพราะว่าไฟล์ cache ที่อยู่ในแอปพลิเคชัน Weibo ของพี่ชมมีไม่เยอะนะคะ เพราะว่าพี่ชมลบลบทิ้งทุกวันนะคะ เมื่อวานก็เพิ่งลบไป แล้วถ้าเกิดของคนของบางคนที่เล่นตั้งแต่เปิดมาเล่นอย่างเดียวไม่เคยได้ลบไฟล์แคชไฟล์ขยะเลย คิดดูว่าไฟล์ขยะจะเยอะแค่ไหน และถ้าทำการลบไปแล้วคิดดูว่าตัว เอ็ม บี ของไฟล์ไฟล์ weibo ไฟล์ของตัวแอปพลิเคชัน weibo ในเครื่องของเรามันจะลดลงไปเยอะแค่ไหนนะคะ ลองคิดดู ถ้าใครยังไม่เคยลบไฟล์แคชไฟล์ขยะที่อยู่ในแอปพลิเคชัน weibo ก็ลองเอาวิธีของพี่ชมนี้ไปใช้ดูนะคะ รับรองว่า เครื่องของเราจะโล่งขึ้น ลื่นขึ้น แล้วก็มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ